นี่ test GTA V ก่อนส่งงานนะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะโอเค เดี๋ยว 3 เครื่อง 3 ตายวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีสเปคอะไรกันบ้าง มาครับเริ่มที่เครื่องแรกฮะเครื่องนี้น่าจะส่งไปที่อุบลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูกัน ไปที่อุบลครับอ่ะโอเคครับสเปคตัวเครื่องเครื่องนี้ในงบ 15,890 สเปคตัวเครื่องเนี่ยเป็น CPU AMD Ryzen 5 4500 6 Core 12 Thread Turbo 4.1 GHz นั่นเองครับแล้วก็มาพร้อมกับแรมที่เป็น 16 GB DDR4 bus 3200 นั่นเองจาก Klevv นะครับ M.2 OCPC ครับตัวนี้ประกัน 5 ปีเลยนะแล้วก็M.2 เนี่ย ความจุเนี่ยอยู่ที่ 512 จิกประกัน 5 ปีนะครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้คือ A520M HVS นั่นเองครับ การ์ดจอครับเป็น RX 6500 XT ครับ4 GB G DDR6 นั่นเองครับ เมมบอร์ดตัวนี้คือ A520M HVS จาก ASRock นั่นเองครับ Power Supply 600 วัตต์ Xigmatek ครับ แล้วก็ตัวเคสตัวนี้คือ Adventure White นั่นเองจาก Tsunami นะครับ อ่ะโอเคครับ เครื่องต่อมาเรามาดูกัน เครื่องนี้ในงบ 34,690 3 4 เอ้ยไม่เอาไม่เอา มาดูเครื่องนี้ก่อนมา จะได้พูดทีเดียว เครื่องนี้สเปคเดียวกันกับเครื่องแรกเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งให้ลง FiveM ลง GTA V ให้ก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าต้องยอมให้ข้อมูลส่วนตัวเราด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นมันลงให้ไม่ได้ ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับ คุณก็สามารถไปซื้อเกมได้ลงเองได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ อ่ะโอเค ราคาเท่ากันนะ แต่ว่าเคสตัวนี้คือNeolution Kaze นะครับ Kaze ที่แปลว่าสายลมในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนตรงนี้นะ โอเค ตามนี้เลย มีโหมดเปลี่ยนไฟ มีโหมดปิดไฟ เป็นทรงตู้ปลาทรงสูง กระจกเพรียวด้านหน้าตรงนี้ กระจกด้านข้างตรงนี้ จบเรียบร้อย 15,890 เท่ากับเครื่องแรกเลย ต่อมาดูเครื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้ 34,690 นะครับ สเปคตัวเครื่องเนี่ยคือ Intel i5 Gen 12 ครับ 12 400F นะครับ เป็นตัว 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz แล้วก็มาพร้อมกับ RAM XPG 16 GB DDR5 bus 5,200 นั่นเองครับ แล้วก็เมมบอร์ดตัวนี้คือ B760M นั่นเองครับ เป็นตัว DDR5 น่าจะจาก Gigabyte นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น Zotac Gaming ครับ GeForce RTX 4060 8 GB G DDR6 นั่นเองครับ M.2 NVMe ครับจาก Apacer ความจุก็อยู่ที่1 TB เห็นไหมบอร์ดตัวนี้มันจะมี sink ระบายความร้อนปิด M2 อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วก็ตัวชุดน้ำ 3 ตอน CS 360 360 มม จากซึนามินั่นเองครับ แล้วก็ชุดสายถักนะครับ 24 pin เมมบอร์ดนะครับจาก Hyperzen แล้วก็ 24 แล้วก็ 8 pin ของตัวการ์ดจอนั่นเองก็เป็นชุดสายถักที่เป็น accessory เสริมขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว power supply นะครับ เครื่องนี้ 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเอง เคสตัวนี้ที่ลูกค้าเลือกมาเป็น Cubic นะครับ Cubic เนี่ยก็จะพัดลมแถมมาให้ทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองครับ แล้วก็ sync ไฟด้วยรีโมทเหมือนเดิมนะครับ จบเรียบร้อย 34690 เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้ก็โปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายแล้วสำหรับ31 พฤษภาเนาะยังไงก็ใครที่อยากได้คอมพิวเตอร์อยากมัดจำไว้ก่อนหรืออยากอะไรก็ปรึกษากับทางแอดมินได้ก็จัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะว่ามันสิ้นเดือนแล้วเนาะก็ยังไงก็สั่งกันเข้ามาเยอะๆได้เลยฝากไว้ด้วยแล้วกันครับที่ BossPC ครับ